วันนี้นะครับกลุ่มสีม่วงนะครับก็จะนำพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับผมสำหรับค่ายผู้นำเยาวชนรักพงไพรนะครับ ประจำปี 2567 นะครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านไปเที่ยวผ่านบทกลอนนะครับผมไปดูกันเลยครับ การศึกษาไทยมีไว้ประจักษ์ให้เราตระหนักรักการศึกษา เอกลักษณ์ของชาติ เอกราชนานมา เลิศล้ำอักษราล้ำค่าความงาม เราคือคนไทย ภูมิใจในสยาม มีพ่อขุนราม นิยามอักษร จินดามณี นั้นมีหลายตอน แบบเรียนช่วยสอน สะท้อนความรู้ และที่ต่อมาจะพาไปดูมาสิคุณครูไปดูกันเลย คือกฟผไม่รอนิ่งเฉย ไม่เคยละเลยที่เคยทำมา เทคโนโลยีมีมากหนักหนา ผลิตไฟฟ้า พัฒนาก้าวไกล ในอีกัดนี้ LED จอใหญ่ ตื่นตาตื่นใจเมื่อได้มากัน เที่ยวต่ออีกนิด พิพิธภัณฑ์ สถานที่สำคัญรู้กันมานาน นารายณ์ทรงปืนนั้นยืนตระหง่าน เป็นของโบราณคู่บ้านคู่เมือง อีโกลเด้นบอยย้อนรอยลือเรื่อง ข่าวออกทั่วเมืองด้วยเรื่องได้คืน เที่ยวต่ออีกหน่อย เด็กน้อยนับหมื่น บ้างนั่งนอนยืน บ้างลื่นไม้กระดาน น่ารักสมวัยแจ่มใสเบิกบาน เครื่องเล่นนับล้านละลานหูตา ต่างมีความสุขสนุกจริงหนา ไว้โอกาสหน้าเรามาพบกัน